ภาพและข้อความที่องค์มกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียทรงทวิตนี้ในทัศนะผมลุ่มลึกเหนือคำว่าลึกซึ้งสุดประมาณดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไรบางคนอาจนึกนำภาพนายกผิดคนมาประกอบข้อความด้วยซ้ำแต่ก็นั่นแหละยิ่งกว่าตบหน้าสะบัดซ้ายสะบัดขวาซะอีก เปลวสีเงินคนปลายซอยครับ เสียหน้าดีกว่าเสียชีวิต แล้วนำเสนอภาพเป็นภาพภาพนี้ เป็น Twitter หรือว่า X ที่มีคนแชร์กันเยอะมากวันก่อนแม้กระทั่งคุณเศรษฐาเองก็ไปตอบ
ค่ะ
นะที่คุณรัชดาเนี่ยแชร์เรื่องนี้มาว่าทำไมท่านมกุฎราชกุมารซาอุถึงเลือกภาพ
อืม
นายกคนที่แล้วเอามาประกอบการโพสต์ โค้ดคำพูดของคุณเศรษฐา
ค่ะ
ว่าจะไปขอให้ช่วยเรื่อง
อืม
การอพยพคนในอิสราเอลนะวันนี้เปลวสีเงินเนี่ยเขียนบทความ โดยพูดถึง เรื่องการทำบุญก่อนอย่างแรกนะช่วงนี้คุณเปลวสีเงินเนี่ยชวนทำบุญใครสนใจก็ไปดูรายละเอียดในบทความได้นะฮะ การทำบุญไทยโพสต์เนี่ยเป็นสะพานบุญนะฮะเนี่ยที่วัดทรายขาวนะฮะเนี่ย เดี๋ยวดูภาพเต็มๆฮะ เนี่ยที่สร้างองค์หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดค่ะ
นะ ทีนี้เข้าสู่เรื่องประเด็นที่เป็นภาพประกอบเนี่ย คุณเปลวสีเงินบอกว่าเห็นกล่าวขานกัน นะก็คือท่านมกุฎราชกุมารซาอุนายกของซาอุ มีการโพสต์ข้อความเป็นคำพูดคุณเศรษฐาแต่ภาพประกอบเป็นภาพที่ท่านนายกพลเอกประยุทธ์เคยเข้าพบนะฮะ เป็นภาพพลเอกประยุทธ์ค้อมกายกระพุ่มมือไหว้ถวายความเคารพนอบน้อม ต่อองค์มกุฎราชกุมารเฉพาะพระพักตร์ ตอนเดินทางไปเข้าเฝ้าที่ซาอุดิอาระเบียณคราวฟื้นสัมพันธภาพทั้งสองประเทศกลับคืนมา ภาพและข้อความที่องค์มกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียทรงทวิตนี้ ในทัศนะผมลุ่มลึกเหนือคำว่าลึกซึ้งสุดประมาณ ดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไร บางคนอาจนึกนำภาพนายกผิดคนมาประกอบข้อความด้วยซ้ำ แต่ก็นั่นแหละ ยิ่งกว่าตบหน้าสะบัดซ้ายสะบัดขวาซะอีก ถ้าผมเป็นเศรษฐาไม่ชาเฉพาะหน้า หากแต่ชาไปถึงตัวและหัวใจ ทวิตนั้นบ่งบอกความเป็นพระอัจฉริยะบุคคลสมบูรณ์พร้อม มากด้วยประสบการณ์ทั้งทางบริหารปกครองการทูตและการเมืองระหว่างประเทศขององค์มกุฎราชกุมาร พระองค์มีสายพระเนตรมองคนมองขาดและมองทะลุทวิตนี้ทวิตเดียวสุดคำเอ่ยแล้วว่า มกุฎ องค์มกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบีย มองบทบาทไทยที่แสดงต่อการเมืองโลกผ่านนายกเศรษฐาเช่นใด และทรงสอนมารยาทสังคม การเมืองการทูตแบบผู้ใหญ่เอ็นดูเด็กกับเศรษฐาลุ่มลึกเย็นถึงไขกระดูกขนาดไหน ซาอุดิอาระเบียวันนี้ต้องบอกว่า นะ อินชาอัลเลาะห์ หากพระเจ้าทรงมีพระประสงค์ก็นับว่าเหมาะสมแล้วที่ทรงมอบหมายงานประเทศให้องค์มกุฎราชกุมารแห่งซาอุดิอาระเบียผู้ทรงมากด้วยพระปรีชาสามารถพระองค์นี้เป็นผู้นำ สุดท้ายจริงๆแล้วหมื่นกว่าชีวิตคนไทยในอิสราเอล ถ้าสุดปัญญาแก้ในทางนำกลับ รัฐบาลเพื่อไทย อย่าเห็นแก่หน้าตัวเองเหนือกว่าชีวิตคนไทย
อืม
เชิญพลเอกประยุทธ์ช่วยประสานกับมิตรแดนอาหรับเถอะ นี่คือประโยคทิ้งท้ายของเปลวสีเงินคนปลายซอยฮะ
ค่ะ
เมื่อวิเคราะห์จาก นโยบายท่าทีที่รัฐบาลมีต่อสังคมโลก
อืม
การแสดงออกต่อปัญหา
ค่ะ
นะแล้วก็รวมถึงท่าทีของมิตรประเทศ อย่างซาอุดิอาระเบียที่แสดงออก
อืม
นะเปลวสีเงินเนี่ยก็เลยทิ้งท้ายว่า อย่าเห็นแก่หน้าตัวเองเหนือชีวิตคนไทย ถ้าไม่ไหวจริงๆสุดปัญญาทางแก้จริงเชิญพลเอกประยุทธ์ช่วยประสานกับมิตรแดนอาหรับเถอะ
อืม
อันนี้คือบทความเปลวสีเงินคนปลายซอยเป็นที่มาของชื่อบทความว่า
ค่ะ
เสียหน้าดีกว่าเสียชีวิตนี่เปลวสีเงินคนปลายซอยแนะนำ
ค่ะ
นะฮะ แต่ว่าความเห็นผมนะ
อืม
ผมว่า คือจะไปเชิญพลเอกประยุทธ์ในฐานะอะไรล่ะ
อืม
ใช่ไหมถ้าประสานก็คงไปประสานทางลับใช่ไหมฮะเออก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้ววันเนี้ยไปเจอกับผู้นำซาอุเนี่ยจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะก็ รัฐบาลเป็นผู้มีอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบนะท่านก็ต้องพยายามแก้ปัญหาต่อไป
อืม